นอกจากนี้นะคะในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ก็ยังมีการรับรายงานว่าเกิดอุบัติเหตุรถเทรลเลอร์ไหลไปชนกับรถกระบะนะคะและก็รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่บริเวณข้างทางโชคดีนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิต เมื่อเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมาค่ะเจ้าที่ตำรวจโรงพักสะเดาจังหวัด songkhla รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถเทรลเลอร์ไหลไปชนกับรถยนต์นะคะและก็รถมอเตอร์ไซค์พังเสียหายหลายคันบริเวณหน้าด่านพรมแดนสะเดาในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ค่ะ ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถเทรลเลอร์นะคะทะเบียน 716819 songkhla ชนกับรถยนต์กระบะ 1 คันนะคะซึ่งอาจติดอยู่กับเสาไฟฟ้านอกจากนี้ก็ยังมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างถูกชนอีก1คันรวมถึงมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านอีก1คันและก็รถเก๋งมาเลเซีย1คันก็รับความเสียหาย ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะพบว่ามีผู้บาดเจ็บ1รายเป็นผู้หญิงและก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสะเดาเรียบร้อยแล้วค่ะ สอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังค่ะว่ารถเทรลเลอร์คันนี้ขับออกมาจากด่านพรมแดนสะเดากระทั่งมาจอดรอเพื่อที่จะทำการจ๊อบพาสปอร์ตแต่คาดว่าคนขับอาจจะลืมดึงเบรกมือก่อนลงจากรถจนทำให้รถเทรลเลอร์ไหลไปชนกับรถยนต์กระบะและก็รถมอเตอร์ไซค์รวมถึงรถพ่วงข้างจนได้รับความเสียหายดังกล่าวแต่โชคดีนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าถึงขั้นแก่ชีวิต ส่วนคนขับรถเทรลเลอร์ขณะนี้ยังไม่ทราบนะคะว่าใครเป็นคนขับเนื่องจากว่าไม่พบตัวในจุดเกิดเหตุซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจสอบและก็เรียกตัวมาสอบสวนอีกครั้งเพื่อดำเนินการสอบสวนและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ